ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสงที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงสถานีชุมทางทุ่งสงก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาทางที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ เก้าศูนย์แปดห้า รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีนครศรีธรรมราชผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ โปรดทราบนะคะขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาทางที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดห้า รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีนครศรีธรรมราชค่ะสำหรับผู้โดยสารที่จะเดินทางต่อไปยังจังหวัดนครศรีธรรมราชขอผู้โดยสารนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะวันนี้ขบวนรถเที่ยวนี้ทำขบวนสุดปลายทางที่สถานีนครศรีธรรมราชค่ะ โปรดทราบนะคะผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะเดินทางไปสถานีนครศรีธรรมราชขอผู้โดยสารนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ วันนี้ขบวนรถเที่ยวนี้ทำขบวนสุดปลายทางที่สถานีนครศรีธรรมราชค่ะ
ถ้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคที่ให้เดี๋ยวหมดเลย ไปลำพูนเดี๋ยว ทีนี้ไม่รู้ไปเล่นโอ้เรา